สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้มาทำอาหารง่ายๆกันค่ะ ทำงานรอบดึกอีกครั้งนะคะ ยำปลาป๋องค่ะ ยำปลากระป๋อง เมนูง่ายๆก่อนค่ะ ตอนหัวค่ำไม่หิวนะคะ มาหิวรอบดึกค่ะ แล้วก็จะใส่แค่หัวหอมกับมะนาวนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกสดค่ะ หอมแขกนะคะ หัวยังแข็งๆอยู่นะคะ เพิ่งซื้อมาสดๆใหม่ๆค่ะ ยังไม่มีเชื้อราขึ้นนะคะ เราชอบซื้อหอมหัวแดงช่วงที่ราคาถูกมานะคะ เสร็จแล้ว กินไม่ทัน เชื้อราขึ้น ราดำค่ะ ซึ่งถ้าขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากเอามาใช้งาน เพราะมันจะทำให้ มันจะมีเชื้อราอัลฟาท็อกซินนะคะ ทำให้มันเกิดมะเร็งได้ มะเร็งตับนะคะ ก็เลยใช้หอมแขกไปก่อนค่ะ ซื้อทีละหัวสองหัวก็ได้ แต่ครั้งนี้ซื้อ3หัวค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆก่อนนะคะ ทำปุ๊บทานปั๊บค่ะ ไม่ต้องใช้ความร้อน เทออกก็จัดเลยค่ะ มะนาวหอมแดงพริกสด นี่นะคะ พริกตัวนี้เผ็ดมาก บางคนอาจจะหั่นพริกสดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่โรยลงไปในปลากระป๋องค่ะ แต่เราไม่หั่นค่ะ เรากลัวเผ็ด ถ้าเราอยากกินเผ็ดเราจะใช้ลูกโดดนี่เลยค่ะ กัดเลย ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย ใบหอมใบผักชีซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ก็เหี่ยวไปแล้วค่ะ ใช้งานไม่ได้แล้ว มีเน่านะคะ ซื้อมาแค่อาทิตย์เดียวเอง <laughs> เน่าหมดแล้ว ก็เลยต้องใช้หอมแขกแทน ไม่มีหอมแดง ไม่มีใบผักสีเขียว แต่ว่าแบบนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเราใส่หอมแขกเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ หั่นเล็กๆเต๋าๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับยำปลากระป๋องของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ